แคลเซียมสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม กระดูกพรุน กระดูกบาง กระดูกเปราะ ไขข้อเสื่อม โอ้โห สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราๆเนี่ย มีสิ่งที่จำเป็นมาหาเยี่ยมเยียนทุกๆเดือนอย่างนี้เนี่ย ทำให้แคลเซียมของเราขาดหายไปได้มากเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะตอนที่เราจะมีลูกค่ะ ก็จะทำให้ลูกเนี่ยดูดซึมแคลเซียมของเราออกไปมากถึง2เท่าหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะคะ นี่เองค่ะ เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยสนใจเรื่องของการทานวิตามินเลยค่ะ คุณแม่ให้ทานวิตามินตั้งแต่อายุ 25 นะคะ เป็นแคลเซียม คือสิ่งแรกที่คุณแม่ให้ทานคือแคลเซียมค่ะ แล้วก็เราเนี่ยก็ทานบ้าง เอาซ่อนบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่เห็นถึงความสำคัญของแคลเซียมไงล่ะคะ ทีนี้เราก็เลยคิดว่า เดี๋ยวพอถึงเวลาก็ค่อยทานกันแล้วกันนะ พอมีลูกคนแรกค่ะ ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็แนะนำว่าทานแคลเซียมให้มากขึ้นนะ แล้วก็ถ้าไม่ทานที่เป็นเม็ดๆเนี่ย ก็สามารถที่จะดื่มนมวันละ2แก้วได้ นี่คิดว่าไม่อยากทานเป็นเม็ดค่ะ ก็เลยดื่มนมวันละ2แก้ว โดยที่ไม่ให้ขาดหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะคะ จึงทำให้ลูกคนแรกของนี่ที่เกิดมาเนี่ย มีฟันออกมาด้วย1ซี่ค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าทานแคลเซียมเยอะเกินไปหรือเปล่า พอลูกคนที่2มาเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ละเลยการดูแลตัวเองไปมากเลยทีเดียว ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดอาการเสื่อมไปตามเวลาค่ะ คุณแม่ก็บอกอีกค่ะ เตือนอีกค่ะว่าลูกเนี่ยตอนนี้แม่ไปตรวจมวลกระดูกนะ มวลกระดูกของแม่เนี่ยมันน้อยมากๆเลย กระดูกแม่บาง เนี่ยแม่เสียใจมากๆเลยนะที่แม่ไม่ได้ทานแคลเซียมตั้งแต่วัยรุ่นวัยหนุ่มสาวเนี่ย ถ้าทานนะ วันนี้แม่คงจะไม่กระดูกพรุนกระดูกเปราะแน่ๆเลย ฟังค่ะ แต่ก็รู้สึกว่ามันผ่านหูไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละค่ะ มันเหมือนกับสุภาษิตที่บอกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานั่นเองค่ะ พออายุ 40 ปีนะคะ นี่รู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมีอาการเปลี่ยนแปลงไปกระดูกคอเนี่ยเริ่มแบบปวดตามข้อต่างๆ เช้ามาเนี่ยมีเสียงกรอบแกรบตามข้อนะคะ เอ๊ะ เป็นอะไรไปถามคุณหมอค่ะ คุณหมอบอกว่าให้ออกกำลังกายมากขึ้นนะ และถ้ายังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวค่อยกลับมา ก็เลยตัดสินใจดูว่า เอ๊ะ เราจะออกกำลังกายอะไรที่ไม่ทำให้น่าเบื่อค่ะ ก็เลยช่วงนั้นเนี่ยมีกีฬาที่ยอดฮิตนั่นก็คือเซิร์ฟสเก็ต เราก็เห็นว่า อ่ะ ตกลงเอาเซิร์ฟสเก็ตละกัน เพราะว่าเราจะได้มีกิจกรรมร่วมไปกับลูกด้วย ตัดสินใจซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาให้ลูกแล้วก็ตัวเองค่ะ เล่นกันทุกวันเลยตอนเย็นๆนะคะ เป็นกีฬาประจำของบ้านค่ะ แล้วก็ฝึกฝนไปเรื่อยๆ หกล้มบ้าง หกลุกบ้าง ไม่มีปัญหาทุกอย่างก็แค่แผลถลอกนะคะ จึงตัดสินใจว่าเอ้ยวันนี้เราจะไปเล่นสนามใหญ่แล้วนะไปเล่นสนามใหญ่ก็เพลินๆค่ะมีความสุขเพลิดเพลินแต่วันหนึ่งค่ะที่มันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียววันนั้นอยากจะไปมากๆไม่รู้เป็นอะไรแฟนไม่ไปเราขอไปแล้วกันนะไปกับลูกค่ะ เล่นเพียง5นาทีค่ะกำลังเล่นแบบเพลินๆดืดอย่างเงี้ยละค่ะปรากฏว่าก้อนหินที่มันวางอยู่ตรงนั้นเรามองไม่เห็นแล้วมันดันไปขัดกับล้อของเซิร์ฟสเก็ตเราค่ะมันติดชะงักแบบนี้ตัวนี้ลอยไปข้างหน้าค่ะร่างกายอัตโนมัติของนี้บอกว่าเราจะต้องใช้มือด้านซ้ายและเข่าด้านซ้ายยันไว้กับพื้นที่มันเป็นพื้นซีเมนต์แบบขรุขระนั้นนะคะ แล้วเราก็ยันไว้ด้วยร่างกายทั้งหมดน้ำหนักทั้งหมดมีลงไปที่แขนและขาของเรา วันนั้นค่ะลุกขึ้นมาพร้อมกับความสง่าและรู้สึกว่า เล่นต่อ ใจอยากเล่นต่อแต่กายมันไม่ได้แล้วค่ะมองไปที่ขาของตัวเองปรากฏว่า กางเกงยีนขาดวิ่นไม่เป็นชิ้นเลยนะคะเลือดออกซิบซิบ เลยถือเซิร์ฟสเก็ตกลับไปนั่งที่ตรงบริเวณที่จอดรถค่ะ นั่งสักพักรู้สึกไม่ไหวแล้ว เลยบอกสามีว่ากลับบ้าน อาบน้ำแล้วก็ใส่ยา ทุกคนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกหกล้มมาตั้งกี่ครั้งเดี๋ยวก็บวมเดี๋ยวก็หาย 2-3 วันเพราะทุกคนไม่เคยเป็นอะไรเลย พอเช้ามาค่ะหลับหลับตื่นตื่นหลับไม่สนิทเพราะว่าปวดมากจึงตัดสินใจไปหาหมอค่ะคุณหมอเอ็กซเรย์แล้วมองเห็นว่า กระดูกตรงข้อเนี่ยค่ะมันร้าวค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีนะคะที่กระดูกไม่หัก ถ้าแคลเซียมเนี่ยไม่แข็งแรงพอหรือกระดูกไม่แข็งแรงพอเนี่ยกระดูกก็สามารถที่จะหักได้ค่ะ แต่วันนี้มันร้าวมันมาเตือนแล้วว่าคุณจะต้องทานแคลเซียมนะ คุณจะต้องแข็งแรงมากกว่านี้นะ ซึ่งแคลเซียมเนี่ยมันมีอยู่มากมายถ้าใครไม่อยากทานเป็นเม็ดนะคะก็สามารถหาทานได้จากนมวัวนะคะหรือไม่ก็จะเป็นกุ้งฝอย แล้วก็กุ้งแห้งนะคะปลาเล็กปลาน้อย รวมไปถึงงาดำงาขาวแล้วก็ผักคะน้าอีกด้วยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะนี่อยากจะบอกว่าวันนี้ใครบอกว่าแคลเซียมไม่สำคัญเนี่ยคุณกำลังคิดผิดอย่างมหันต์เลยค่ะแคลเซียมเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆต่อร่างกายมนุษย์นะเราจึงต้องทานแคลเซียมเพื่อที่จะทำให้กระดูกของเราเนี่ยมันแข็งแรงที่จะทำให้โครงสร้างของเราโครงสร้างหลักของเราเนี่ยแข็งแรงต่อไปนี้นะคะถ้าไปทานส้มตำอ่ะ อย่าทิ้งกุ้งแห้งนะจ๊ะ